นั่งรถจากนครชัยแอร์กรุงเทพ ไปลงที่พิษณุโลกมารอรถเช่าที่สนามบิน
ร้านดังจะร้านดัง
แล้วก็มาหาของกินตอนเช้าที่ร้านนี้ เป็นอาหารเช้าที่แบบอะไร ติ่มซำอะทุกคนเอออลังการมาก อันนี้ชุดจักรพรรดิข้าวต้มเข้าใจเลิศ ใหญ่ยิ่ง ป๊าดมาอลังการแท้พี่น้อง ข่อยก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกคือเก่า <laughs> เสร็จแล้ว ท่านอาจารย์ก็พามาเดินตลาดสด หากบหาเขียดหาปลา <laughs> และก็ฉันมาชมวิวแม่น้ำปิงหรือเปล่าไม่แน่ใจเมืองพิษณุโลกแม่น้ำอะไรทุกคน นี่แหละมายืนชมวิวคนเดียวเด้อหน้าร้านกาแฟ ก็มีสถานที่ราชการจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ฉันชอบฉันก็เลยถ่ายเก็บไว้อีก สวยงาม ริมแม่น้ำปิง ป๊าด <laughs> หน้าสดกว่ากาแฟนะจ๊ะ สดกว่ากาแฟก็หน้าดิฉันนี่เลยจ้า ถ่ายเก็บเป็นที่ระลึกอีกทุกคนร้านกาแฟร้านนี้คือจึ้งมาก ฉันเกิดมาฉันก็ไม่เคยนั่งโซฟาสวยงามขนาดนี้ ฉันก็ตะลึงเล็กน้อยแล้วก็ให้น้องช่วยถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้แล้วฉันสะดุดตาที่ปักเทียนอันนี้มากนะคะ แท่นเทียนเนาะ เลิศๆ เหมือนกับบ้านพระราชวังอะไรอย่างนั้นเลยอะทุกคนเป็นพระราชวังในในความคิดของฉันนะมันสวยทุกคนฟินิจอกเฟอร์นิเจอร์ปื๊ดอลังการงานสร้างค่ะ พูนนะพี่น้องโต๊ะกินข้าวเด้นี่ พูนนะ <laughs> มหาจักรพรรดิของเรา <laughs> มีข้าทาสบริวารเสิร์ฟน้ำชากาแฟ <laughs> การบริการดีงามน้องๆน่ารักมาก ฉันประทับใจทุกคน
อันนี้คือรถของเรา เลิศ
เมนู Fresh Coffee
เลิศ
ค่ะสนุกสนานมาก เที่ยวเขาค้อ
คนขับรถของเรานะคะ
กับเพื่อนรอบนี้เลิศ
พกมาด้วยจ้า
กระดาษทิชชู่ของฉันนะคะทุกคนฉันก็พกไปทุกที่ใช้ดีใช้จึ้งมาก
เลิศเลิศจ้า
พวกเราก็ขับรถถึงเขาค้อแล้ว
มันจะมีโค้งหนึ่งที่เห็น
นี่คือวิว ที่เขาค้อเด้อ
อะไรนะ เห็นผาซ่อนแก้ว
วิวสวยๆ ท่านอาจารย์ก็บอกถ่ายคลิปเก็บไว้เก็บไว้ ฉันก็หยิบกล้องมาถ่ายแทบไม่ทัน แล้วก็ถึงแล้วที่พักของเราทุกคนแฮปปี้มาก แล้วก็ภูมิใจสุดๆที่เลือกที่พักให้เพื่อนได้แบบว่าฟินเฟอร์แหมทุกคน มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายแต่บรรยากาศมันทุกคนดู ฉันอยากไปอีก ฉันอยากไปอีก ฉันอยากไปเขาค้อกับเพื่อนอีก เฮ้ยสวยงาม พวกเราไม่ได้เจอหมอกเด้อทุกคนไปหน้าหนาวเนาะแต่อากาศนี่จึ้งมากอากาศ สิบเจ็ด องศาลงมาจ้า สิบสอง องศาเลยตอนตีสี่ที่พักของเราฟินสุดๆ รอบนี้ฉันนอนกับคุณครูโบนะคะ ผู้น่ารักนะคะ เป็นเพื่อนที่น่ารักมากค่ะ คุณครูโบเนาะ แล้วก็ท่านอาจารย์ของเรานะคะ เป็นอาจารย์ที่เรามียามเราทุกข์เมื่อก่อนนะโอ้ก็มีท่านอาจารย์นี่แหละทุกคนคอยรับฟังให้กำลังใจเรา คุณครูป่านเนาะแล้วก็น้องสาวผู้น่ารักน้องมะเหมี่ยวทุกคนนี่ฉันก็ถ่ายไว้เรื่อยๆ เพราะว่าฉันไม่อยากให้มันลืมแหมฉันอยากให้มันอยู่ในความทรงจำฉันก็ถ่ายไปเรื่อยเลยวิวสวยๆดวงอาทิตย์ตกนะคะ วิวนี้คือดวงอาทิตย์ตกทุกคนก็ขนม ขนมนี่ก็เลิศมาก ขนมฉันมากินกับกาแฟทุกคน บรรยากาศคือดีจริงๆ คือฉันมานั่งพากย์ตอนนี้ฉันก็จำความรู้สึกนั้นได้ทุกคน คุณครูโบน้องสาวของดิฉันน้องมะเหมี่ยว คุณครูป่านนะคะ แล้วก็ฉันเองทุกเรามี happy มากทุกคน โอ้ยตอนเย็นได้เวลาที่พวกเราให้หมูกระทะมาส่งมาใจแล้ว เลิศน้ำองุ่นก็มา น้ำพันก็มา ฟินสุดทุกคนฉันคิดถึงเพื่อนทุกคนเลยเพราะว่าเวลาฉันไปท่องเที่ยวฉันไปอะไรแล้วมันมีความสุขฉันก็จดจำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านอาจารย์ทุกท่านฉันจำได้หมด ฉันไม่เคยลืมนะทุกคน บรรยากาศมันดีเลิศ โอ้โห ดูควันและไอร้อนขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องอะไรเลยคืออร่อยมาก มันเลิศ มันเลิศ หมูกระทะที่เขาค้อมันเลิศ อากาศเย็นทุกคนไปเดือนธันวานะจะไม่ผิด
พบผู้ประสบภัย สภาพอากาศ
ไม่เห็นหนาวเลย
ยี่สิบ องศา
หนาวจริงเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
คืนที่ดาวเต็มฟ้า ข้อยก็เหลียวบ่เห็นหยังดอกนอกจากดาว กับหมีภูเขา <laughs> ฟินมากจ้า ขณะนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะคะ ดาวเต็มท้องฟ้าเลย มองไม่เห็น ดาวเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ สิบเจ็ดองศา สิบเจ็ดองศาค่ะตอนนี้
เช้าแล้วเราไปดูดวงอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ
หมอกบางๆมาแล้ว
และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เดือดร้อนเพื่อนไปอีก ค่อยช่วยมาเก็บออกจากกางเกงค่อย <laughs>
ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะ กาแฟต้มยัง
นี่วันนี้ก็เหมือนกัน ตื่นตั้งแต่กี่ยาม นอนหรือเปล่าหรอ
พี่โบ ฮัลโหล
คุณจะพบมิตรแท้เมื่อเพื่อนคุณมาเก็บยาหมักปืนออกจากกางเกงให้ <laughs> และทริปนี้พวกเราขอบคุณท่านอาจารย์ชุติการที่ต้มกาแฟอร่อยๆให้พวกเราดื่มด่ำกับบรรยากาศวิวสวยๆและ มากะลองกินกับกาแฟเข้ากันดีดีอร่อยมากนะคะ วิวสวยๆได้มาจากเขาค้อแล้วพวกเราก็แวะชมสวนดอกไม้ ดอกอะไรจำไม่ได้แล้ว <laughs> สวยมากทุกคนไปเจอดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่งสีม่วงเต็มเนินเขาเลยนะคะ สะดุดตามาก และพวกเราก็แวะไป ถ่ายคลิปถ่ายภาพ สวยๆ เก็บเป็นที่ระลึกกันเช่นเดิมนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปทานอาหารกันต่อที่ร้านบนยอดเขาค้อ ประทับใจมากทริปนี้ ฟินแฮงพี่น้อง คือเก่าข่อยกะถ่ายคลิปแต่ของเก็บไว้ <laughs> สวยงามจริงๆทุกคนเอ้ย ต้องเรียกได้ว่าโชคดีนะคะ ที่ได้ไปเจอดอกไม้สวยๆ ถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายหมุนวนไป ใครรู้ว่าดอกอะไรก็พิมพ์มาบอกแน่ค่ะเด้อ ข่อยก็ลืมซื้ออีหลี <laughs> สวยสวยสวยมีบอลลูนเป็นพ็อปเป็นใจให้ด้วย ขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ เดินลงค่ะทุกคนไม่กล้านั่งรถลงข่อยวัดเดียว <laughs> มีเพื่อนเดินลงนะคะ <laughs> บรรยากาศสวยงามหยุดถ่ายไม่ได้เลยจริงๆทุกคน ถ่ายยาวๆไปเลยมันประทับใจเนาะ ดูตอนนี้ก็เหมือนเราได้ไปเที่ยวอีกอะทุกคน ใครรู้สึกอย่างนั้นไหม ดูคลิปนี้แล้วเหมือนเราได้ไปเที่ยวอีกครั้ง <laughs> ไปแล้วจ้าสวนดอกไม้ เดี๋ยวมาอีกนะ
สวยงาม
อยากมาอีกค่ะ <laughs>
แล้วก็มาตอนแรกครั้งแรกที่มาเลย
ตอนนี้เรากำลังได้รับการบรรยายโดยทัวร์จีน หัวหน้าทัวร์จีน <laughs>
ไกด์
แดงตัดฟ้าสวยมาก
เรามาแวะกินข้าวเที่ยงที่ร้านนี้
คุยกับใคร
ขาหมู มันโถแล้วก็ยำอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนอร่อยมาก ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ เจ้านายเก่าที่เคยพาเรามาทานที่นี่แล้วเราประทับใจเราก็เลยชวนเพื่อนมาอีก วิวสวยๆจากมุมสูงๆ เขาค้อเขาใจกับนางเอกของคลิปนี้ <laughs> โอ้ยอยู่หัวตะของพี่น้อง วิวสวยจริงๆทุกคนไปเขาค้ออย่าลืมแวะไปกินข้าวที่นี่เด้อพี่น้อง วิวสวยจริงๆจ้า อาหารก็อร่อยอยู่จ้า <laughs> จบทริปเขาค้อค่ะทุกคน เดี๋ยวมีคลิปต่อไปภูทับเบิก